ว่างซาบซึ้งจับใจ
จบไปแล้วอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะสำหรับสกรเมืองสกลนครค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะคะ วันนี้นะคะ นักร้องทุกคนก็ใจจดจ่ออยู่บนเวทีแห่งนี้เหมือนกันนะคะสกรต่อไปนะคะลำดับที่ 5 สกรจากอำเภออากาศอำนวยค่ะ มาในบทเพลงเราสู้ค่ะ
อย่าเอาไม้จิ้มลงลำโพงนะคะ มันจะเสียง
ท่านผอสกรต่างๆ ถ้าจะให้กำลังใจน้องๆก็ไม่ได้ว่านะคะ มีเวลาให้เสมอ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายลานเทชาเรา จากสกลอากาศอำนวย จะมาประกวดร้องเพลง เราสู้ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
ของไทยแต่โบราณ บ้านของเมืองคุ้มเยา